โอเค3 2 1 เฮ้ยสวัสดีครับทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การแคสเกม League of Legends ซี่บลันดีไทยนะฮะกับผม Nakgamer นะครับแล้วก็วันนี้ผมอยู่กับ
What?
Dust นะครับ Dust say something. You have to say something.
What?
No.
อ่าเสียงสวัสดีครับ
ถ้าหลายๆคนคงจะรู้จัก Dust นะฮะเพราะว่า Dust เนี่ยแคสกับผมมาหลายงานแล้วเหมือนกันใช่ไหมตอนเนี้ย และนี่นะฮะก็
อ่า หลักงาน
ฮะ
มาแล้ว
แม
เสียวไม่กล้าเข้าไป
วเธอมาช้าไปฉันกำลัง cast normal game อยู่เธอมาช้าไปฉันชวนเธอเธอไม่มา ไปเลยก้มกราบลงไปก้มกราบกับพื้นลงไปก้มกราบกับพื้น
ไม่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 อย่าเราจะไม่หมอบเราจะไม่หมอบลงไปเด็ดขาด
เฮ้ยอ้าวให้อยู่ล่างคนเดียวเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ได้เหรอ
เอ้ยระวังอย่าไปเฉียดมากเดี๋ยวโดนดึง
โอเค It's okay โอ้นั่นทำอะไรกันเนี่ยเริ่มมาก็อารมณ์มาตุ้มลุมตุนกันแล้วแล้วก็ first blood อย่าเข้าไปในพุ่มดิไอ้พวกนี้ ตาช่วยด้วย
ฟาร์ม แนะนำให้ฟาร์มใต้ป้อมก็คือรอให้มันดันเข้าป้อมแล้วก็
ได้ตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรนะเดินไปเดินมาก่อนเนาะ นี่คือการเล่นกับคนครั้งแรกนะฮะในการแคสที่ผมเล่นกับคนนะฮะ มันจะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากอย่าเข้ามาโอเคเสียว
เนาะ
ทำไมปิงผมตั้ง140อ่ะนี่ผมเล่นเซิร์ฟไทยนะ นี่แค่เซิร์ฟไทยผมตั้ง140พอฮะ อย่าเข้ามานะ นี่ไง
นั่งเดี๋ยวเอาซินเฉาเนาะ
ได้เลย I come on you เอาซินเฉา โอ้ I'm dead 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 ต่อที เอาเลยดัสเอาเลย นั่นแหละจ้ะ หม่ำมันหม่ำมันหม่ำมันหมีหมีหมีอย่าตายหมีอย่าตาย <laughs> หมีไม่อยาก ดัดแก้แค้นให้กับโชคชะตา แก้แค้นให้กับเพื่อนๆทางบ้าน ลูกหลานจะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อน <laughs> โอ้ยปิง200อ่ะพระเจ้า
ระวัง
นี่มันเซิร์ฟไทยนะ
ระวังเนาะ
นี่ไง
ไปนึงถอยก่อนถอยก่อน
มันแหลกอ่ะมันแหลกมันแหลกมันแหลกปิง1,100แล้วปิง1,100แล้วบ้าไปแล้วนี่เซิร์ฟไทยนะไฟ ข้างบนสบายดีไหม ไม่น่าจะสบายดี ตายหมดเลย ช่วยแก๊งกลางกันปะเอาปะ มาช่วย
จะไปแข่งกัน
ไปด้วยไปด้วยเราหน่อยเราหน่อย โอเคโอเคผมประจำตำแหน่งพร้อมแล้ว บวกเลย ดัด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 พุ่งพุ่งพุ่งว้ามันซัดผมกลับมาเฟลปะ มัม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 นอมแดดมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นล่ะรัฐมันเกิดอะไรขึ้นนะ คุ้มปะ
<laughs> คุ้ม
คุ้มคุ้ม เราไม่ค่อยแคร์เล่น normal เราตายบ่อยไม่เป็นไร เนี่ยมันเงินทั้งนั้นเลยอ่ะนี่มันเงินทั้งนั้นเลยอะดัสแต่ว่าผมวิ่งไปไม่ทันเงินรอบนี้มันมี AD เยอะกว่าใช่ปะ
AD เยอะกว่า
งั้นผมเน้น
AP ก็มีแค่
ตัวแค่ตัวเดียวใช่ปะงั้นผมเน้นออกเลือดนะ Oh fuck I'm dead fucking dead bitch I'm not dead I fucking not dead I'm not dead not dead not dead not ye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 t not yet not yet I'm oh what yes yes ไม่ตาย ไม่ตาย กินมัน ผมทำอะไรลงไป ช่วยชีวิตเพื่อนไว้เพื่อนนายต้องปลอดภัยเพื่อนนายวิ่งไปเลยอย่าห่วงฉัน ไม่ต้องมาห่วงฉัน นั่นแหละเอาเลยลูกมามาเอาพ่อเอาพ่อ เอาพ่อ Yeah fucking yeah I'm fucking great
แค่10 OP กลับกลับกลับเลย กลับเลยเย้
เงิน นี่คือเงินทั้งนั้น
ผม
บุ้ม อย่าทำร้ายเพื่อนฉันนะ นั่นแหละ
เอสคุ้ม
เอส
ยังไม่เอสยังไม่เอสแต่เราคุ้ม
ได้ไหม
แต่เราว่าคุ้ม
คุ้มใช่ปะงั้นเจาะกลางได้เลย
คุ้ม คือตายคนเดียวแล้วก็10 คนคุ้มไหม
อร่อยเหาะเลยเมื่อกี้รสชาติของความอร่อย นั่นคือรสชาติแห่งชัยชนะ มันช่างรสเรียมจริงๆเลยรสเรียม เนี่ยแล้วเราก็ได้ป้อมด้วยเห็นปะ กำไรเห็นเห็น กำไรจุงเบย
กินส้มแล้วเจ้าโจรสลัด
กินส้ม กินส้มแล้วเลือดเพิ่ม
กินส้มแล้วทุกอย่างโอเค
มันช่างสุขเสรีเหลือเกินที่ได้เห็นคนอื่นเดือดร้อน เอาไปไหม สะใจ อ๋อวิ่งมัววิ่งมัวละเอาดิไปไหนลูกไปไหนลูกเอาเลยเอาเลย What are you doing? Hey bro, what are you doing? What are you doing? Come on, man. Oh yeah, come on, man.
ส้มแล้วทุกอย่างโอเค
โอ้ยไก่ไก่ไก่มันกลายเป็นไก่แล้ว วายวายไม่โดนอ่ะวายวายวายไม่โดน ดุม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 ถอยไปเลยไอ้หนูถอยไปเลย อย่าเข้ามาแตะต้องนะจ๊ะ
จ้า
ไม่เอานะเกรงใจไม่ได้หรอกเกรงใจนี่เพลงโคตรเก่าเลยใช่ปะ นี่แสดงถึงอายุหนังหน้าเลยนะ
โดน รู้อยู่แล้ว
ตัวนั้นก็จริง
ถึง
ถึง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 ตรึม นอกจากกันเราจะแคสสดแล้วเรายังมีเอฟเฟกต์เสียงแบบสดๆกันด้วยนะครับ ให้ตายดิ โอ้นั่นทริสตี้ทริสตี้สดทริสตี้สดเหรอสดเหรอฮะสดเหรอ ฮะ นั่นเลยนั่นเลยซ่า ซ่าแบบสั้นๆก็คงไม่ฮะอะไรนะร้องไงนะ ไม่ I'm dead I'm dead people I'm dead ผมออก Frozen Heart ก่อนก็ได้ แล้วอะไรออก แล้วให้ออก Chainmail ใช่ปะ มันอยู่ในหมวดอะไรนะ
อืม
พลังชีวิตใช่ปะไหนอะ Chainmail อะ Chainmail คืออันไหนหรอ ผมเจอแต่ Soul Shroud มันน่าจะมีปุ่ม search นะแบบพิมพ์ search ได้อะไรเงี้ย
ไม่นะอยู่ใน กัน แล้วก็ เกราะ
เกราะ Chainmail chain ผมเจอ Chain Vest Cloth Armor Warden Mail Aegis Thornmail
700ราคา700
อ๋อนั่นมันอ๋อ Chain Vest เหรอ
โอเคเวส
เต้า เปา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  ผมซื้อไม่ได้ เข้ามาในลูก นั่นแหละนั่นแหละลูกมาเลยลูกมาเลยลูก <laughs> วิ่งเลยลูกวิ่งไปให้ไกลเลย
อืม
โอ้งั้นก็เสร็จแล้วล่ะ งั้น dive เลยได้เลยจ้า
ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ dive ค่ะเราต้องรีบจัดการเผด็จศึก ดึกดำดื๋ยให้เร็วที่สุด ตีเลยตีเลย <laughs> ตีเลยรีบจบรีบจบ ตีต่อตีต่อ <laughs> มีเวลาว่างก็ตี เย้ GG
ดีที่ครับผม
GG ตึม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 ขอบคุณทุกคนมาร่วมสนุกกับเราในวันนี้นะฮะ
ดึก
Happy Birthday ลาลานะฮะ
อย่าไปพูดอะไรของ
โอเค โอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้ากับการ cast เกม League of Legends C นะฮะบรันดีไทยนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย